อืม พอจอยออกชื่อก่อนที่เคยทำมึงทำให้ เคยออกชื่อที่วันนี้ตายาย เคยแกมึงนับถืออยู่
ออกชื่อแรกนั้นนัดไปเลย
หน้าเช้ามันก็
แม่นออกไปเลยชื่อไรมันถวดเรียมเลย
เออหน้าเช้าก็ได้ เออเออ
แล้วเนี่ยวันนี้ไม่เท่าเนี้ยมันเนี่ยทำให้แล้วไม่ข้ามไม่โหลแต่จะทักจะโทรลูกหลานแกให้กินแล้ววันนี้นะ
ตามคำมั่นสัญญา
อยากจะทำให้ลูกหลานอยู่บายแม่อินกับเมืองกันแหละวันนี้เนี่ยทำให้กินแล้วถึงเวลาแล้วทำให้กินไม่ข้ามไม่โหลดบรรพบุรุษนับถือตลอด
ปลาทองปลาทอง
ให้รักษาลูกรักษาหลานกันพี่ทอง
เนาะ เออ
นั่นเล่าลูกก็แก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้รักษาลูกรักษาหลานกันพี่ทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวออกชื่อกัน
ไม่ข้ามไม่โหลดพี่ทองคนนึงทั้งสามคนนี้ได้ช่วยรักษาลูกรักษาหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขให้นั่นแหละไม่เท่าว่าแล้วแต่เท่าแต่แก่ลูกหลานเคยพายทุกคนเลยเราออกเสือให้เร็วแล้วก็ให้แต่เท่าแต่แก่หน้าปล่อยน้อยให้ปลอดภัยกลับให้ปลอดภัยรถถูกคันรถเล็กรถใหญ่ก็เหมือนกันช่วยป้องกันช่วยรักษาลูกหลานให้อยู่บ้านกินบ้านตลอดถ้าให้เบอร์ทักทีเขาได้เพราะว่าลูกหลานอยากได้ทุกคนเลยนี่แกแต่ละทีนึกว่าเท่าด้อยนั่นไม่เท่าเหลี่ยมเมอินปีทองก็ทั้งหมดแหละ
อ๋อจอย
เทวดา
ได้
แรงเหมือนแม่ไปแล้วนะ
ได้แกเป็นมงคลมันเร่งไม่ได้เพนนะ
แรงไปลูกแรงไปลูก
อ๋อ
แรงก็ช่วยรักษาช่วยคุ้มครองไหม
ค่ะ วันนี้เนี่ยวันนี้ทำตายายก้าวทาดแกให้แล้วนั่นน่ะต่างถวดเหรียมถวดอินปลาทองตามสัญญา5 ปีทีหนึ่งทำให้
เออ
ก็ค่อยครอบครัวมีความสุขค่อยอย่าเจ็บอย่าคายค่อยปกปักรักษา นั่นแหละทำไอ้ไรก็เหมือนเลยมาทำโรคเรียนไอ้ไรทำงานไอ้ไรก็ให้เคลียวให้คลาให้ปกป้องให้เดินทางไปไหนปลอดภัยติดหน้าติดหลัง
ให้หนึกเลยไหนนั่นนะ
ไปตลอดค่ะ
คิดได้ถึงความปรารถนา
ความเจ็บความไข้อย่ามีเดี๋ยวพี่ก็ออกเสือหน่อยไอ้ก็ออก
ค่ะคิดได้ตรงความปรารถนา
ไม่ต้อง
เสือไป
เจอใจ
ออกเสือนั้นนัดไปเลยแรงไปลูก
ในเลย
มันกันเลยล่วงกับเอ็มกันนั่นแหละพี่น้องทั้งหมดทุกคนนั่นแหละอยู่ตรงนี้แหละแกให้เนี่ย
ให้หนุ่ยเอ็มกับ
ไม่ต้องไปเด็กคนอื่นแล้ว
เมมันเคยเลยตั้งแต่เนี้ยแกให้แล้วในวันนี้นะ
ค่ะ
นี่เราทำตามสัญญาแล้วหรอก
เออให้อย่างเพชรอยู่เย็นเป็นสุข
ออกเจอตาเดียว ออก
ให้หนุ่ย
ครับ
เจอค่ะ
เอ็มอยู่เย็นเป็นสุขกัน
เอาเดี๋ยวเร่งรวมกัน
ครับก็ที่ไม่ได้ออกชื่อนะครับก็ตรวจดำตรวจปลีกนะครับโอแดงแต่ว่าอยู่รักษา ยาทองตรวจเหรียญตรวจอินผมบอกมาแต่บ้านเลยหมอเดียวถ้าใครไม่ได้ออกชื่อก็อย่าเตียวตักอย่าเตียวโตนะ
เราไม่กล้าไม่ลด
ถ้าว่ากับไม่กล้าไม่หลอดใครสักคนหนึ่งดูว่าปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่บายนะครับให้รักเหมือนกับที่ว่าตายายได้สร้างได้โซน
อืม
นะครับแล้วก็หมู่เราก็จะทำตามสัญญาที่ว่า5 ปีก็จะตั้งให้กันพันนี้จะทำกันสืบต่อกันจนนู่นแหละให้รักษาลูกหลานกันต่อไปอยู่ให้เป็นสุขครับ
อืม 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 อันน่ะพามาครบนัดเลยเครื่องโนราเครื่องได้ของเขาเนี่ยเคยพามาครบนัดชาติเลยไม่ข้ามไม่ลด
พ่อแม่ พ่อแม่ตายายได้ยินในตาปานบุญตาปานตรงตาปาน
นั่นเลย
ทุกตาปลานวันนี้ลูกหลานอธิษฐานบวงสรวงให้แล้ว ตามความมั่นสัญญา5 ปี ที่ลูกหลานได้เปล่งวาจาคือคำมั่นสัญญา เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง อุทธัง อโธ จะ ติริยัญจะ อสัมภาทัง อเวรัง อสปัตตัง ติฏฐัญจะรัง อนิสินโน วา สยาโน วา ยาวะตัสสะ วิคตมิจเฉยเย ตัง สติง ปุนะเรจาตีติ เอากรวดน้ำ กรวดน้ำ
แม่
กรวดน้ำเนอะ มาลูกมา
กินเลย
ตรงนี้นะ
ตรงนั้น เจ้าอธิษฐาน
น้ำไม่รั่ว วันนี้เก่งจังนะ
อาจาริยูปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยามะมัง สุริโย จันทิมา ราชา คุณวันตา นราปิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จะ กุโลปการา จะ เทวตา
เจ้าที่เจ้าทางโปรดรับกุศลบุญกุศลในวันนี้ ถ้าอยู่เป็นสุขก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าอยู่เป็นสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไปเถิด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ลูกหลานมีแต่ความสุข ร่ำรวย อยู่เย็นเป็นสุข ไม่เจ็บไม่ไข้ ให้คล่องให้คลาย อยู่ด้วยขอให้สมความปรารถนาทุกๆ อย่าง เจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณอยู่ไหน โปรดรับเอาส่วนบุญกุศล และนำไปเสวยความสุข ไปเกิดภพชาติหน้า <coughs> ที่ดีๆ เถิด
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, appaṭivaḷḷaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo ca sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavantu te bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī ภะวันตุ เต
ไม่รำนี้เลยมั้ง กินอย่างอิ่มหนำสำราญวันนี้ หม้อมาให้ทานแล้ว
จบเรื่องไทยนี่ เมื่อท่านเสวยแล้ว กิริยาปากแก้วขึ้นสู่สถาน ยังแต่รอยเบน เหลือแต่รอยจาน เหล่าพวกทหารก็ชวนกันกิน ถือจองกรองน้ำท่องเที่ยวเสวย ที่หิวก็หิว ที่ไปก็ไป ที่อยู่นั้นไกล รักษาตนมีองค์จะมาเกิด เทก็ไปช่วย
มันมีเด่นจานก็กินได้ ไปกิน เทได้นะมันก็เนี่ย
เทนั่นแหละ เทไม่ต้องรับเทียนคงมาเลย ไม่ ไอ้ยกที่ถ้วยเล็กๆ
ยกที่ถ้วยไปช่วยกันลูก
ไปช่วยเลย ไอ้ตรงกลาง ตรงกลาง ต้นใหญ่ กลางใหญ่กลาง
เทไหนอะนะ เทไหน ไปตรงกลาง
เออ ตรงกลางนั่นแหละ
ช่วยกันเท ช่วยกันเท
ให้พูน
ช่วยกันเทลูก
อันมงคลไปในคำว่าเทให้พูนนะ
เออ
เทอ่านไปในรถ
นั่นแหละ ทำให้เสร็จแล้วลูก
เออ นี่ที่ตรงมารวมกันตรงกลางนี่ลูก เออ ก้มไปเลย
นี่มันจะเทกันได้ลูก
เอาออกไปไหม ในถ้วยเอาไปไหม
เอาออกไปไหม
นั้นลูกดี เออ
กินกันไปวันนี้ทำมาตั้ง
อันนั้น คนใหญ่กินเสร็จแล้ว หมูข้าวไม่ถึง
เออ ไม่ข้าวไม่
รอดด้วย โอ้ ข้าวไม่ถึงกันนี่ ทำบุญอะไรแบบนั้นแล้วมันก็
นั่นแหละ
คนมัน
ตั้งไหนเวร เออ ไม่ก็ชวนกันมากินวันนี้ เจ้าที่เจ้าทางกันมากิน ไม่ข้าวไม่รอด ไอ้สาระอย่างนี้
เอาเทียนนะ
เทียน น้ำร้านได้ทำให้กินเป็นเอา เอา เทลูกละเดียวไปช่วยกันเทอะ
น้ำ น้ำ
ปลาทองอ่ะมึงไม่ต้องพลาดมึงเคยอย่างคนกูเห็นไว้แล้วอ่ะ
เออนั่นแหละแกโดหรอก
เชื่อ
ลิงไหม
รอวัน
มึงเชื่อไหมกลากูชี้เลยกูวะแต่เดียว
ผูกัน
เพื่อ ว่าเพื่อวะ
ชี้อยู่แล้ว
กูมึงไม่ต้องพลาดว่าไม่มีใครทำไม่ได้ว่ะเจ้ามาคุย
อ๋อแต่นุ้ยวะแต่นุ้ยวะแต่เดียวเพื่อไม่มีใครทำได้
โอ้โหตัว
ถึงว่าเพื่อเดียว
ยังคนนึงเนี่ยมึงไม่ต้องมาเมิดว่ะ
อันน่ะ
อย่าท้องเล่นเลยคนแกมีชีวิตลูก
นั่นแหละถึงว่าเนี่ยเดียวอยู่ที่บ้านเนี่ยเดียวนั่นบูชา
นั่นแหละที่บอก
มันไม่
เดี๋ยวจำแต่เด็ก
มึงไม่ต้องพลาดว่าทำไม่ถูกทำไม่เป็น ก็ผ่าเองแม่
มันก็อยากพาทำเอง
มึงไปเลยแต่มึงเห็น
พยายามช่วยกันนะ
ข้าวหมอก็เคยเหรอเขียวแกก็ทำทุกแม่
เอาถ้วยที่เทแล้วเก็บแล น้องฟัง
เก็บนี่เก็บช้อนเลย
เก็บซอนเลย
แปลกแล้ววันนี้ไม่ดูว่าเด็กรถน้ำสำคัญจริงเว้ย
น้ำมันลูกน้ำเท
ไม่น่าเชื่อนี่
นี่น่ากลัวนี่มันน่ากลัว
ถ้วยเก็บซอนก้อนตรงนั้นอ่ะข้างล่างน่ะเก็บซอนก้อนถ้วยที่เทแล้วเก็บซอนเลยเออ
เดินทางก็กินกันทำร้านแล้ววันนี้ครบและครบสิ้นทุกอย่างทำให้ไม่ข้ามไม่หลอก็
มันได้ โน่นโน่นไปโน่น
เออแต่ก็ทุกปีก็ไม่ให้ก็ทำ5 ปีตามเดิม
น่าจะเย็นกว่านั้นนะ ได้ไหม
ตอนนั้นนะคนไหนค่อยบอกว่า
ผม3 ปีนี่เป็นเลยแต่เกิน5ที่ว่าผมของเลย
โหราแล้วก็มาแม่กว่านี้อันนั้นค่อยพามาแม่เดียว เราก็จะข้ามหลอดที่หรอ
พวกหลกทิ้งหลกทางไล่มากินตรงเนี้ย
เออ
ถ้าไม่ได้แต่ยายกับโอ้มา
ซึ่งสักเดียวก่อสักซึ่งให้เดียวกับเห็นวิทย์พาไป
ห้ามไป
ห้าม
กลาง
ตรงหลังบ้าน
เออ
เอาไปตรงหลังบ้านแกตรงนั้น
ไอ้ผล
ไอ้ผลทางเดินไอ้ผลทางเดิน
เรียนกัน
ไอ้ผลที่เรียนกัน
เรียนกัน
เรียนไปกัน
เรียนใช่ไปไหนนี่กัน
เทเม็ดเทเม็ด
เทเม็ดเดียวเลย
ไม่เอาห้ามไปตักแป้งกันเดียว
ห้ามไปตักแป้งนะห้ามไปตักแป้งตักแบบนั้นแหละ
ถึงเรียนล่ะ
ทำไมเก็บกระถุงนู้นไม่เก็บมาไม่ได้
เรียนมาแต่เดี๋ยวไอ้คนนี้ได้
ถุงนู้นถุงนู้น
มัน
เรียนกันใช่แบบนี้เลยใช่ไหมเรียนแบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่ฝานู้นเม็ด
ไอ้ตังอ่ะ
ตังกับถุงเท
เอาไปรู้ไหมนะ
เออเทเม็ด
เอาโน่นค่อยไป
ไม่ก็ไปถุงนู้นไปนะ